ความสำเร็จดีจริงๆเนาะ พวกเราไหนๆก็ เป้าหมายของเราก็ต้องการให้พ้นทุกข์ ต้องให้มีความสำเร็จ ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดถึงชีวิตเราหาไม่ ดังนั้นสิ่งหนึ่งก็ควรจะทำก็คือว่า เราควรจะหาจิตเจ้าของ ทำไมถึงต้องหาจิตเจ้าของ เพราะส่วนมากหาจิตไม่เจอ ถ้าหาจิตไม่เจอเราก็จะเป็นคนทุกข์มาก เพราะสถานตรงนี้เป็นสถานที่เขาเรียกค้นหาจิต ค้นหาจิตจะค้นยังไงถึงจะเจอจิตเรา ดังนั้นเราก็ต้องมี สิ่งหนึ่งที่เรา เอาที่ว่าพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญธรรมมาเยอะ ท่านทุกข์ทรมานมามาก การทุกข์ทรมานนั้นน่ะไม่ใช่จะพ้นทุกข์ การต่อสู้อารมณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนึกว่าชนะ มันไม่ชนะเลย ตลอดถึงพระองค์ท่าน กลั้นลมหายใจ จนเส้นผมของท่าน เป็นหอยขึ้นมา กลมๆขึ้นมาก็ไม่พ้นทุกข์ สุดท้ายท่านก็ อดข้าว อดข้าวอีกก็ไม่พ้นทุกข์ เพราะว่าที่ไม่พ้นทุกข์เพราะอะไร เพราะการที่พ้นทุกข์ด้วยความทรมานไม่พ้นหรอก น่ะไม่พ้น พระองค์ท่านก็ต้องหาอุบาย ก็เรียกท้อใจ ถอดใจที่จะต้องสู้ต่อไป สู้ไปก็จะมีแต่ตายอย่างเดียว น่ะถึงพระอินทร์ก็ลงมาตีว่า สายพิณนั้นน่ะต้องเดินสายกลาง ไม่ใช่ตึงเคร่งครัดแต่ต้องบรรลุธรรมนะ ไม่ใช่ ย้อนมากก็ไม่รู้มันต้องเดินสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ตอนนี้พระองค์ท่านตามประวัติเข้ามาบอกว่า ท่านเลิก เหมือนท่านเลิกภาวนาเลยครับ เพราะว่าภาวนาแล้วมีแต่ทุกข์มาก ทรมานมาก นั่งไปก็ปวดทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สงบเลย การที่จะสู้ต่อไปก็ไม่อยากจะสู้แล้ว ในประวัติท่านก็เลยตัดสินใจ หนีออกจากเพื่อน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีเลยฮะ ไปคนเดียว ไปคนเดียวก็ไป ก็เราก็เหมือน ไปคนเดียวก็ จุดหมายปลายทางก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน นะพระองค์ท่านก็ไม่รู้จะไปตรงไหนก็ไปเรื่อยๆอยู่ตรงไหนก็นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งไปจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นั่งไปเรื่อยๆ ไม่เคร่งครัดแต่ก่อน แต่ว่าพอดีท่านไปนั่งอยู่ ใต้ต้นโพ ตามประวัติก็ว่าใต้ต้นโพ ต้นโพก็นั่งไปก็ นางสุชาดาเนี่ย เป็นนางที่ถวาย บูชาเทวดา ก็นางก็บูชาไปงั้นน่ะเทวดาแต่วันนี้เทวดามีตัวตนขึ้น ก็จะเอาข้าว เขาเรียกข้าวเหนียวเขาก็กัน ไปถวายเทวดา เทวดาก็เลยเทวดามีชีวิตดิ ก็ฉันดิ พระพุทธเจ้าก็ฉันเลย นางก็ตกใจเอ๊ะปกติแล้วเทวดา ถวายแล้วจะไม่ฉันนะ แต่นางก็มาเตือนนี่ฉันเลย ท่านก็ฉันข้าวเหนียว <coughs> ข้าวเหนียวโยมคิดดูข้าวเหนียวเป็นถาด ฉันข้าวเหนียวเป็นถาด ฉันเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็มีแนวคิด ว่าลองอธิษฐานจิตดู อธิษฐานจิตดูว่า ต่อไปนี้ในชาติปัจจุบันเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รู้ธรรมไหม จะบรรลุธรรมไหม ท่านก็เลยฉันเสร็จ ท่านก็เอาถาดเนี่ย อธิษฐานจิตว่า ถ้าข้าพเจ้ามีวาสนาจริง จะเป็นศาสดาของโลก ขอให้ถาดที่ลอยเนี่ยทวนน้ำไปเลย นะทวนน้ำไปเลย ไปลอยในแม่น้ำเนรัญชรา ลอยแม่น้ำเนรัญชราก็ทวนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป ถาดก็อธิษฐานจิตเนาะ ถาดก็ลอยไปข้างบน ถ้าไปเหมือนเขาสลาก็ถึงไปถ้ำ ไปน้ำตกไตรคีรี ลอยไปเรื่อยๆไป ต้นน้ำนี่ส่วนมาก มันจะมีแอ่ง มันจะมีโพรงก็เรียกโพรงน้ำ โพรงน้ำน้ำจะเกิดขึ้นมานี่มันต้องมีโพรงก่อน โพรงกับเหนือน้ำตอนนี้พระองค์ท่านลอยถาดไป ก็ถาดก็ไปลงตรงถ้ำ ในโพรงนั้นก็เรียกถ้ำ ถ้ำนั้นก็เรียกถ้ำพญานาค พญานาคเฝ้าอยู่ฮะ ถาดทุกพระองค์จะลงปั๊บเลย ลงตรงนั้นเลย ตอนนี้พระไอ้ถาดของพระองค์นั่นตรงนั้นแต่พระองค์ท่านนั้นก็ต้องมานั่งภาวนา นั่งใต้ต้น ศรีมหาโพธิ์ ตามที่ประวัติก็บอกกำหนดลมหายใจให้หายใจเข้าหายใจออก แต่ทำไมคิดดูแล้วเหมือนก็ใช่ ก็เหมือนไม่ใช่ฮะ พออาตมาเคยกินข้าวอิ่มเนี่ย รู้สึกความอิ่มนี่มันไม่ต้องตรวจลมหายใจเข้าหายใจออกเพราะท้องมันตึง ท้องมันตึงมากเพราะฉันหมดเป็นถาด นะ ท้องตึงมาก ก็ฉันหมดเป็นถาด ตอนนี้ไปนั่งปุ๊บไป ความตึงเนี่ยมันชัดอยู่นะ เขาเรียกตามภาษาโลกเขาเรียก ท้องตึงตาหย่อนสมองคลายเคลิ้ม ท่านกำหนดไปดูตรงท้องนะ แป๊บเดียวจิตท่านลงไปเลยนะ ลงป๊อ ไป เข้าไปสู่สมาธิใน สมาธิในกันนุ่นอยู่ข้างในแต่ก่อนอยู่ข้างนอก ก็เลยทุกข์ ฉะนั้นเลยอาตมาก็เลย ทำไมถึงสอนให้ญาติโยม ทานน้ำ น้ำก็ต้องเป็นเย็นนะ ถ้าน้ำไม่เย็นมันก็รู้สึกไม่พอ ถ้างั้นเราจะเตรียมน้ำได้ก็ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองกินดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ ยกมือนะ ไปพวกเราไปบริการเขาหน่อยปะ พระก็ได้ โยมก็ได้ ถ้าใครต้องการน้ำเย็นก็ยกมือฮะ แจกยัง แจกแล้วเหรอ เรียบร้อยนะ เอาถ้าเรียบร้อยโยมก็ทานไปเลยนะ ไม่เป็นไรปวดเยี่ยวแป๊บเดียว คนไหนไม่ได้ยกมือฮะ ยกมือว่าพระพุทธเจ้า ท่านบรรลุธรรมยังไง นะบรรลุธรรมยังไงเราก็อยากจะบรรลุเหมือนพุทธเจ้าบ้างนะ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมยังไงเราก็อยากจะรู้บ้าง ทางนั้นเราก็ทานน้ำเย็นไปเลยประมาณครึ่งขวดนะ พอนั่งเก้าอี้สบายมากไม่ปวดเมื่อย นะทานเสร็จแล้วก็ตามความรู้สึก น้ำเย็นนะ เอาความรู้สึกจับความเย็นไว้ น้ำลงไปถึงตรงไหน ใจเราก็ถึงตรงนั้นตามไปเลย ไม่ต้องมาทานน้ำเย็น นะองค์ไหนก็ต้องการน้ำก็ได้เลยนะ พยายามกำหนดจิตไป เรื่อยๆนะ ขนาดพุทธเจ้ายังบรรลุธรรมได้ เพราะอาศัยน้ำนี่เอง นะ เอากำหนดจิตนะตามไปนะ ตามน้ำเย็นไปเรื่อยๆ ตามน้ำเย็นไปเรื่อยๆนะตามน้ำเย็นไปเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดเสียงกล่อมหน่อย คือจะให้สอน ว่าเราพระพุทธเจ้า อธิษฐานแล้ว บรรลุเป็นพุทธเจ้าแบบไหน นะ เราก็ดู นะดูตามน้ำไปเลยนะ
ตั้งกายให้ตรงระลึกถึงองค์พุทธา น้อมจิตแผ่ความเมตตาหมื่นแสนโลกา จักรวาล ให้ใจเบาสายรองรับบุญใหญ่จากนั้นด้วยกรรมฐานของท่าน พ่อเยือนขันติพโล ดื่มน้ำเย็นเย็น ความหนาวดิ่งลงเป็นสาย สติตามดูลงไป ภายในเกิดสุขโต เพ่งความรู้สึก ภาวนาคำว่าพุทโธ ให้แนบเหมือนดังห่วงโซ่จนขันธ์ห้า ไม่มาปน กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็น จิตตน แยกธาตุสี่ขาด ภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกลมนทินสิ้น การ ไปที่เคยร้อนถูกถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติพโล กรรมฐานน้ำเย็นทางลัดสู่พระนิพพาน กลางท้องสนามปราบมารสติยืนกรานจิตเห็น จิตตน แยกธาตุสี่ขาด ภพชาติสิ้นลงบัดดล กิเลสรำลาระคนตัณหาหลีกพ้น ภัยพาน วัฏสงสารยาวนานของการเวียนว่ายยอมยกธงขาวทอดใจ ห่างไกลมนทินสิ้น การ ไฟที่เคยร้อนถูกถอนไตรลักษณ์เด่นเห็น ด้วยกรรมฐานน้ำเย็น พ่อเยือนขันติพโล